สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้อันพาชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ EVERESTSPORT wrap สีเขียวมิ้นท์คันนี้เลย วันนี้อันเลือกนำ EVERESTSPORT นะคะ รุ่นเพิ่มแพ็กเกจ B เนี่ย มา wrap สติกเกอร์เปลี่ยนสี แล้วก็มารีวิวลูกค้าทุกท่านชมกัน แต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้อันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford By Annie นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อันทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เพื่อไม่พลาดรีวิวคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เราจะได้เจอกันในทุกคลิปเลย ไปค่ะไม่ช้าและนี่คือ EVERESTSPORT รุ่นเพิ่มแพ็กเกจ B นะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 1,580,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน วันนี้ได้จัดทรงอะไรให้บ้าง เริ่มจากด้านหน้าเลย เปลี่ยนกระจังหน้าให้นะคะ เป็นกระจังหน้า Victor กระจังหน้า Victor part งานแท้เท่านั้นนะคะสำหรับแอนเนาะ มีไฟ LED T-bar บนตัวกระจังหน้าและกิมมิคของชุด Victor ชิ้นนี้ก็คือเขามีกระจังหน้ารูปโลโก้มามัสแตงมาให้แบบนี้พร้อมไฟ LED บนตัวกระจังหน้าด้วยนะคะ part งานแท้ต้องมีเพจ Victor ติดมาให้แบบนี้ รุ่นเพิ่มแพ็กเกจจะได้กล้อง 360 องศารอบคันมุมองศาทุกอย่างยังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม wrap ไฟหน้า smoke ให้ด้วยนะคะ และเพิ่มครอบไฟหน้าสีดำเงา ซึ่งเป็นสีเดียวกับชุดกระจังหน้าเลยทำให้คันนี้ดูลงตัวและมีมิติมากขึ้น โดยการติดตั้งเพิ่มให้ในส่วนของชุดสเกิร์ต Victor ค่ะทุกคนด้านล่างนะคะ ชุดสเกิร์ต Victor part งานเดิมเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นแอนได้ wrap สติกเกอร์ตัดเก็บขอบนะคะ ทุกคนสังเกตขอบที่ตัดชุดชิ้นงานเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะคะ ทุกคนตามมุมตามขอบ เก็บงานให้ละเอียดแล้วก็สติกเกอร์ที่ใช้เป็นสติกเกอร์เกรดเพชรนะคะ ไม่ทิ้งคราบเกาบนตัวรถฮิวตัวเองได้ เวลาที่ลูกค้าจอดรถตากแดดนะ ถ้ารถมีรอยขนแมวรถจะกลับมาฉ่ำเงาวาวให้แบบนี้เหมือนเดิม ส่วนชุดสเกิร์ตเว้นเว้าให้ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะคะ เรดาร์ตรวจจับคนเดินถนนเบรกอัตโนมัติและ fog lamp ด้านหน้าด้วยนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยค่ะ ชุดชิ้นงานจะไม่มีการซีลซิลิโคนเลยนะ ใช้ขอบยางเดิมนะคะ แบบนี้ซีลรอบคัน ลูกค้าเลือกเป็นชุดคิ้วล้อ 4 นิ้วนะคะ ทรงนูนสีดำเงาแบบนี้นะคะ และเลือกจัดทรงโดยการเลือกเป็นล้อ Oasis ยางดีเซนตินะคะ เป็นยาง all terrain ค่ะคันนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275 55 ขนาดรอบวงนะเท่าเดิมนะก็คือ 20 นิ้ว แต่ว่าตัวล้อแม็กอะออฟตัวออฟของความกว้างของตัวล้อแม็กอะค่ะเขาจะมีความกว้างมากขึ้นเพราะฉะนั้นคันนี้จะเกาะถนนดีกว่าเดิมด้วยนะคะทุกคนดิสเบรก4ล้อให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย กล้องด้านข้างนะคะ จะอยู่ที่ตัวกระจกมองข้างและ part ชุดสปอร์ตเนี่ยเขาจะเป็นสีดำเงามาอยู่แล้ว ก็จะ wrap กับชุดแต่งทุกๆชิ้นเลยค่ะ มีไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกมองข้าง มี blind spot เตือนจุดอับมาให้ด้วย ที่แอนเพิ่มให้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวชุดเป้ารองมือเปิดนะคะทุกคน ชุดแต่งสามารถ request สีได้นะคะ ภายในนะให้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยค่ะ เดินด้ายสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมปรับดุลหลังให้ 2 ตำแหน่งด้วยนะคะ คู่หน้าทำงานเหมือนกันเลย คันนี้แอนติดฟิล์มให้เป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ มองออกไปก็จะโฟโฟแบบนี้ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะคะ มีช่องเสียบ USB สำหรับติดตั้งกล้องบันทึกหน้าให้ คันนี้แอนติดตั้งให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะทุกคน หน้าจอกลางขนาด 12 นิ้วค่ะ เป็น Sync 4A รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ อยู่ในระดับสายตาแล้วก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ด้วยมี Ford Pass เช็คตำแหน่งที่ตั้งตัวรถนะคะ เช็คประสิทธิภาพน้ำมันเครื่อง เช็คศูนย์บริการใกล้ๆ รวมถึงจองคิวเข้าศูนย์บริการด้วยนะคะ Air Auto แล้วมี Wireless Charge ไร้สายพร้อมช่องเสียบ USB Type A Type C มีให้เรียบร้อยจับคู่มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 speed ค่ะ ปรับเป็น manual ได้เบรกมือไฟฟ้าตั้งออโต้โฮได้นะคะ มี i-Stop ซึ่งสามารถปิดได้กุญแจนะคะ รูปทรงกุญแจจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยคันนี้ให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับระดับได้ตามสรีระผู้ขับขี่ แล้วก็ มาพร้อม Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ด้วยค่ะทุกคนตรงนี้ต้องเพิ่มแพ็กเกจเท่านั้นนะ multifunction ควบคุมเครื่องเสียง สามารถตั้งค่าห่างจากคันด้านหน้าได้สูงสุดถึง 4 ระยะเลยนะคะ เราจะตั้งค่าจาก multifunction ด้านขวาตรงนี้ ตรงนี้เป็น multifunction ที่ใช้ควบคุมหน้าปัดดิจิตอลด้านหลังพวงมาลัยขนาด 8 นิ้ว เป็นดิจิตอล 100%ระบบสตาร์ทเป็น push start ไฟหน้าตั้งออโต้ได้นะคะทุกคน แบบนี้แล้วสามารถปรับเพิ่มแสงลดแสงของตัวหน้าจอได้ด้วยเวลาลูกค้าขับรถกลางคืนนะคะ ถ้ามีถนนที่มืดมากๆ ไฟในตัวหน้าปัดอาจจะแยงตาเราได้เราสามารถปรับรถได้และคันนี้ด้านข้างที่ลูกค้าเห็นนี่นะคะ ตัดมิติตัวรถให้ดูสปอร์ต แล้วก็ดูไม่จืดจนเกินไปโดยการ wrap ในส่วนของสติกเกอร์หลังคาด้านบนครึ่งคันนะคะ เป็นสีดำเงา ส่วนด้านล่างเป็นสีเขียวเม้นรถเดิมเป็นสีเทานะคะ ทุกคนแบบนี้เลย คาดท้ายเอเวอเรสต์นะคะ เป็น signature มากๆ gen ต่อ gen เลยนะคะทุกคน ขาดไม่ได้เลย เวลาที่ลูกค้าเปิดใช้งานปกติจะไม่มีไฟติดแบบนี้นะคะ เวลาเหยียบเบรกจะเป็นลำแสงสีแดง เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังฟอร์ดเอเวอเรสต์จะเป็นลำแสงสีขาวนะคะ กล้องมองหลังติดตั้งใต้ชุดชิ้นคาดท้ายเหมือนเดิมเลย และด้านหลังที่เห็นนี่คือชุดสเกิร์ต Victor ด้านหลังค่ะทุกคน แบบนี้เลยค่ะ ตัดชุดชิ้นงานเหมือนด้านหน้า และย้ำทุกคันว่า part งานแท้ต้องมีเพจ Victor ติดมาให้แบบนี้นะคะ สปอร์ตมากๆสำหรับคันนี้ ฝาถังน้ำมันก็ติดตั้งชุดครอบให้ด้วยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบนะคะ ที่ให้กำลังแรงม้าสูงอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร เป็นรุ่นที่ซื้อและคุ้มมากๆนะคะ หากจัดทรงนี้ แบบนี้รุ่นนี้เพียงพอแล้วและชุดแต่งที่แอนติดตั้งให้นะ สามารถจัดทรงได้กับทุกรุ่นเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าลูกค้าจะจิ้มรถรุ่นไหนมา จิ้มสติกเกอร์สีไหนมาแอนทำให้ได้หมดนะคะ วันนี้ก็แอนจะมารีวิวให้คร่าวๆประมาณนี้ อย่าลืมติดตามผลงานคันต่อไปของแอนด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เราจะเจอกันในทุกคลิปเลย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย